สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคน มื้อนี้มาตอนมืดๆพี่น้องเอ้ย สิพากันมาสอนกุ้ง
น่ะพวกยาสูบ
นั่นเชียงโหลดเขาจะลงมาล่ะ จะสิมาหายเขาตัว บ่สอนหลายดอกจักสองสามบาทพออยู่พอกินกับมือ <laughs> เขาอยู่เขากินน่ะเด้อ
ไข่กุ้งมันสิแดง
มากลางค่ำกลางคืนก็เด้ มากลางค่ำกลางคืนก็ขออยู่ขอกินแหน่ บ่ซอกก็บ่มาบ่หาก็บ่ได้ท้องอยากปากฮ้อง ค่ำมืดตื่นตาก็มาคันมากลางเว็นเพิ่นบ่ได้ อย่าไปยุ่งเถาะกับปลาใหญ่นะเอาแต่กุ้งนี่
มันบ่เข้าหรอก
มันเข้าก็เอามันบ่เข้าแล้วก็อย่างมัน
ถ้ามันเข้าเนี่ยมันสิว่า
โอ้ยคือเลิกแท้บ่
มันเลิกทำ
ว่าเขาบอกเขาบ่อยากเปียกนะ นะมันลงเลิกเขาเลิกเขาแล้วได้นี่ เลิกไปเลิกไปแล้วได้นี่
เนาะ
อ่ะอ่ะอีพอเอ้ยเหยียบปลาแล้วป่ะนี่ โอ้เต็มตีนแล้วปลาเข็ง
บ่เอาเอาผสม
ปลาขอมันคือสิบ่มาให้เหยียบดอกปลาขอปลาดุก
สบายดีเด้อพี่น้องผู้มันเด่นมันเด่นอยู่
ต่อให้เป็นปลาดุกก็บ่อยากเหยียบดอก ได้อยู่บ่ อันนี้นะอันนี้ก็ปลาเข็งอีกโอ้ย
แล้วเข่งลายได้น้อง สอนแม่ได้พอ
ได้บ่ได้
อืมคือสิมาเขาให้ปลาขอ คือสิมาเขาเนี่ย ได้ไม่ใช่ไม่ได้
เขายังก็เอาอันนั้น แม่เงิงจากสวดมนต์ยามมื้อแลง เข้าไปเข้ามา ธนาเฮาสอน เยื่อมันดูใจข้างนี้บ่มีเบ็ดบ่
บ่
ขนาดน่ะ
เออ
เนี่ยนี่มันมีไม้นี่
เอาไหม
เบิ่งดีๆได้เขาอยากเขาไปเหยียบเบ็ดเขา บ่แม่นหยังดอก
ปูน
สิลำบาก มาคอยก็มีเนาะ
ปูนปูนปูน
อายะพอกินเลย
โอ้ยเริ่มเบิด
มามาเก็บเก็บเก็บ
หน้าใด
อิหยังอ่ะ น้องเข่ง มามามาเก็บมาเลย
เก็บในนั้นล่างแล้วก็ชิดเขาเลย มาล่าง
เฮ้ยเดี๋ยวใจใจใจปะคอใจเอาไม่ใจ
เขาบ่ปลา
เอา
เนี่ย
โอ้ยจะเก็บเลย
เอายังสุด ไม่อยากหายได้เยอะ ได้กับตัวใหญ่ๆกว่านี้เด้อ
จะน้อง จะน้องกูหายสำนีก็เอาโลดนา กูบ่หายจักโตได้จักหน่อยก็ไหว พอได้ยินเสียงปากคนลงมา
ไหน
ระแวงอยู่เพราะปานนั้นยันเจะคล้าของเขาจะลงมาไหล
มันเริ่มเบิดนะ
<laughs> หากก็เคยมาสอนอยู่พี่น้องเลย หากก็ย่านไปว่าย่านเขาเจ้าบ่ฮู้จักก็เป็นเฮาอ่ะเด้
อาจจะลงมาเบิ่งเพราะว่าน้ำมันแห้งแล้วเขาเจ้าก็ย้านแน่พี่น้อง
เออเขาจะ เขาเจ้าสิลงมาเบิ่งอะเด้ว่าผู้ใดสอน
ว่าน้ำมันแห้งนะเขาเจ้าก็ย้าน เขาเจ้ามาลัก ตึกปลา
เขาเจ้าก็ย่านแบบมาลักตึกแฮตึกหยังหั้นนะ ก็สอนเขาเจ้าก็บ่ว่าอิหยังติ เคยมาสอนอยู่กับมันนี่ก็เลย คันบ่บ่เคยก็บ่สอนอีกแล้ว
ขึ้นไปขึ้น งูบ่ งูถึงเบ็ด
ถือปลาตัวสำแคนก็บ่เอานะคันเบ็ดเขานะ
โอ้ถึงเบ็ด
อุ้ย
งู
เบ็ดในทางหลังจะน่ะใจเห็นอยู่
เห็นเห็น เออได้แค่นี้
อยากได้กุ้งคือได้ซิววะ
มันกินแค้มพอแล้ว โอ้ไปกินเบ็ดเนาะ
มันหิวเว้ย เยี่ยมมาดูทางนี้ เจ้าก็เยี่ยมไปทางเจ้าหลาย
โอ้
โอ้ มาเต้นเขาแย่งให้ผู้ขาดีกว่า คือสิบ่พอ
มันแก้เสีย
หึ
มันแก้เสีย
ถือได้อ ถือปลาเห็นบ่
เออ
นี่น่ะ
โอ้
ฮะ
งู
บ่แม่นปลาติ
มองงู
บ่ปลานี่แหละผู้
งูอยู่
ปลาคอใหญ่ หนนะน่ะภาษีงูบ้านจะได้ใดอีก
มันยังว่างู
อีหยังจังหวะงูน่ะ
เราถ่ายคลิปอยู่
อืม
เออ
เฮ็ดได้ได
ถ้าบ่เห็นงู
งูในไส
ไปสับ <laughs>
มาเบิ่งดูหาเจ้าว่างูน่ะ ข่อยคือบ่แล้วแท้
พักให้ข่อยนะ
มาเบิ่งก่อนนะ
พักก่อนนะ
ข่อยต้องฮู้ว่ามันคืองูหรือมันคือปลา
เอาไว้ให้พัก
กับปลาเฮ้ยน่ะ จับขึ้นดูค่ะ
โอ้มันสิรุดทั้งหมด
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดตัวสำแค้นก็บ่เอา คำเว้ามีสัจจะ เห็นก็บ่เอามันบ่แม่นของเฮา เก็บต่อ <laughs> เก็บเอาของเฮานี่
ไปใส่เบิดเนาะปลาปูนี่
นี่เด้ในของเฮานี่
กุ้งกิ้งนี่
พี่น้องเอ้ย
รับกันนะแม่
มาเบิ่งในกระขุเฮาดูพี่น้อง นี่พี่น้องได้ปลาขอตัวหนึ่งปลาเค็งสองตัว บ่ได้เอาดอกพี่น้องปลาขอกระเจ้าน่ะ เฮาบ่ได้เอาดอกผู้ยังคือเก่าผู้ ยังลอยยังลอยดวงๆคือเก่าอยู่ผู้
เจ้าของมาเอาเอง
ไปกระเจ้าลงมาลิเด้อให้กระเจ้าลงมาโลด เฮ้ยอิหยังอันนี้ นึกว่าปลา
ปลาด้วยนะ โหปลาซิว ลงมาแล้ว
ที่ได้เห็นไป
มันถือเบ็ดนะ
ก็ตกใจหมดพี่น้อง นึกว่าไปก็เจ้าสิลงมาเยี่ยงเบ็ดก็เจ้าซะดอก เจ้าสิว่าเฮาขี้ลักเบ็ดน่ะดอก บ่ได้ลักได้พี่น้องเอ้ย
เออสอนเขาเจ้าบ่ห่วงมาได้ดอก
เอ้ยจับจับอยู่นี่ สิแค่พูดนี่
ใช่ปะ มันบ่มีนะมันเบิด
จับยิงนี่ยิงมาจากสิ จับขึ้นสูงๆหมอดดูโคมจ้ะนะ แน่มาพี่ ได้แล้ว
แต่เก้านะสอน ช่องบาทเดียวบาท ครึ่งบาท
ได้สำนีก็กินแหละปะ ไปเมื่อ เขาอยากเป็นคนขับรถเด้
โอ้ย
เขาบ่อยากแบกแหง
สิแบกเนี้ยถือเอาจังซี่ เออ
เชื่อเพิ่นบอกยุ้ยนี่
ข้าวขึ้น
กำลังเมื่อพี่น้องเอ้ย
แล้วเราก็จะพาลมเยี่ยมแย่งนะ
มา
เอาโก้ย
อ้าวก็ยังว่าพาวสอนพาวมา
ไปล้างล้างแล้วเด็ดหัวล้างเด็ดหัว ล้างแล้ว คันอยากให้มันขมก็อย่าใส่
อืมเฮาบ่ได้มักขม
เออ
ไปช่วยไม่ได้ยินบ่เสียงโทรศัพท์นี่
ใส่โลด
ได้ยินอยู่
ใส่แล้วมาตำหมุนๆค่ะใส่มะกอกมันก็แซ่บมันหอม
ไผเขาเจ้าก็เยื่องอยู่สุกแซ่เขาเจ้าจะลงมาเบิ่งว่าไผสอนของเขาเจ้า
อืม
เฮา เฮาก็เลยอั่น ชุเฮาก็เลยพากันมา ย่านเขาเจ้าว่าหลักเบ็ดเขาเจ้าก็ปานนี้
อืม ถ้าบ่ลงมาพายจับ นั่นน่ะ มาน้ำโขงมันก็มีพอได้
ใจว่าใจว่าสอนก็อีพ่อบ่ได้พ่อโต
อืมนี่น่าไปเบิ่งพายอันนี้เบิดขาดแต่บ่พายเบิ่ง
อ่ะพี่น้องลาก่อน